0891136555 ค่ะ
ไม่ใช่
อะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกิฟนะคะ วันนี้กิฟก็อยู่กับเจ้า Fazzio ตัวใหม่ล่าสุดสีใหม่นะคะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งกุญแจรีโมทแล้วก็กุญแจธรรมดาเหมือนกันนะวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวกิมมิครายละเอียดต่างๆของตัวรถนะคะ วันนี้กิฟก็มีน้องฝึกงานนะคะ มาช่วยแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญน้องนิวเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวนะคะ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคโพธารามค่ะ เป็นเด็กฝึกงานของบริษัทเตชะอัมพรเซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัดนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะอยากทราบมากที่สุดเลยก็คือตัวใหม่มีสีอะไรบ้างรุ่นอะไรบ้างคะน้องนิว
ค่ะ และ fazzio ของเรานะคะ เราจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ รุ่นแรกจะเป็นตัวท็อปค่ะ ตัวท็อปของเรานะคะ จะมีสีน้ำตาลเหลือง สีดำฟ้า และสีเทาแดงค่ะ ส่วนตัว standard ของเราด้านนี้นะคะ จะได้แก่สีเทา สีฟ้า และสีชมพูที่ทุกคนเห็นค่ะ
ค่ะ แล้วสองรุ่นนี้นะคะ มันแตกต่างกันยังไงรู้ไหมคะน้องนิว
สองรุ่นนี้นะคะจะแตกต่างกันตรงที่ตัวท็อปของเรานะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ สีสันลักษณะของรถนะคะ จะเป็นลักษณะ two-tone ค่ะ และตัว standard ของเรานะคะ จะเป็นกุญแจแบบธรรมดา สีสันจะเป็นแบบสีเดียวทั้งคันเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ ถือว่าบอกเลยว่าเก็บรายละเอียดมาอย่างดีนะคะ เมื่อกี้นั่งท่องอยู่นะคะ นะคะต่อไปเลยนะ
ค่ะ
เรามาดูทางด้านของความโดดเด่นของเขาดีกว่าว่า ความโดดเด่นแล้วก็คุณสมบัติของเขามีอะไรที่ว่าแตกต่างจากรุ่นอื่นที่ สมควรซื้อเป็นอย่างยิ่งมีอะไรบ้างคะ
เริ่มแรกนะคะ ความโดดเด่นของ fazzio ของเรานะคะ มีหน้าจอเรือนไมล์ที่ทันสมัยค่ะ มีช่องชาร์จแบตที่ฉุกเฉินนะคะสำหรับขณะขับขี่อาจจะเกิดโทรศัพท์แบตหมดอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีไฟหน้าไฟหลัง LED ที่ส่องสว่างอย่างชัดเจนค่ะ มีเบาะนะคะที่เก็บของบรรจุของได้ขนาดเยอะและใหญ่ค่ะ แล้วก็มีช่องเก็บของด้านหน้าด้วยนะคะ มีตะขอแขวนของทั้งหมด 2 จุดด้วยกันค่ะ
ก็คือว่าบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ครบครันนะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีเจ้าตัวช่องชาร์จแบตด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี ที่เก็บของใต้เบาะเนาะ
ใช่ค่ะ สามารถเก็บของบรรจุของได้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็นี่น้องนิวว่าสนใจสักคันไหม
ก็สนใจอยู่ค่ะ
ใส่กระเป๋านักเรียนไปได้เลยนะใต้เบาะนะคะก็
ขับไปโชว์เพื่อนที่โรงเรียนโกโก้ค่ะ
โอเค โอเคเลย และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ Blue Core 125 cc ด้วยนะคะ ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดในการออกตัวด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบเบรก UBS อีกด้วยนะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเราได้ที่
เพจ Facebook บริษัทเตชะอัมพร Yamaha Square หรือเบอร์โทร 0891136551 ค่ะ
สำหรับวันนี้กิฟและน้องนิวก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย